สวัสดีครับพี่เพื่อนๆนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องอัดไทยอีกเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยก็จะนำข้อมูลเหรียญอีกหลายๆเหรียญอีกหลายรูปแบบนะครับมาฝากให้กับพี่เพื่อนๆนักสะสมทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการซื้อการขายหรือก่อนการเก็บสะสมนะครับว่าแต่ละเหรียญมีที่ไปที่มายังไงมีจำนวนการผลิตมากน้อยแค่ไหนและมีราคาหรือเปล่านะครับ ทางช่องอัดไทยของเราก็จะนำข้อมูลส่วนนี้มาฝากนะครับไม่ได้ใช้เสียง AI พากย์นะครับนี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะนำอีก2เหรียญนะครับมาฝากให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ เนี่ยครับเหรียญแรกนะครับเหรียญที่1มาชมกันเลยนะครับเป็นเหรียญนะครับสมเด็จพระบรมสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับทรงสำเร็จการศึกษาโรงเรียนเสนาธิการทหารบกนะครับสำหรับเหรียญนี้ตั้งแต่ท่าน ยังเป็นพระบรมสาธิราชอยู่นะครับของในหลวงรัชกาลที่10ของเรานี่เองนะครับพ.ศ. 2521 นะครับขนาด 25 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7 กรัมนะครับจำนวนการผลิต 5 ล้านเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาทนะครับเนี่ยครับ เป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ นี่ครับด้านหน้าเป็นรูป ในหลวงรัชกาลที่10นะครับเมื่อครั้งท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นพระบรมสาธิราชอยู่นะครับและข้างหลังก็เป็นตราสัญลักษณ์นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับชนิดราคา 1 บาทนะครับเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับขนาดก็อย่างที่บอกนะครับอยู่ที่ 25 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 7 กรัมนะครับจำนวนการผลิต 5 ล้านเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็มีราคาอยู่เช่นกันนะครับ ราคาเหรียญนั้นอ้างอิงตามหนังสือกษาปณ์นะครับเหรียญ UNC นั้นอยู่ที่ 60 ถึง 80 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ใครมีสะสมก็บอกได้เลยว่ามีราคาอยู่นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ กับเหรียญที่ระลึกนะครับ สมเด็จพระบรมสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับทรงสำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกนะครับชนิดราคา 1 บาทนะครับเนี่ยครับอ้างอิงตามหนังสือกษาปณ์นะครับกับราคาซื้อขายนะครับเป็นราคาประเมินนะครับเหรียญ UNC อยู่ที่ 60 ถึง 80 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแรกที่นำมาให้ชมในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาชมเหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญที่2นะครับเหรียญที่2นั้นเป็นเหรียญของ ในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็พระบรมราชินีนาถนะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญ การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่8นะครับเนี่ยครับเป็นงานที่ประเทศไทยจัดขึ้นนะครับเป็นเหรียญ ที่ระลึกนะครับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่8นะครับพ.ศ. 2521 นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 25 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 7 กรัมเช่นกันนะครับเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับจำนวนการผลิตก็ 5 ล้านเหรียญเช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เนี่ยครับ ด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็รูปพระบรมราชินีนาถด้านหลังก็เป็นรูปตราสัญลักษณ์การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่8นะครับเนี่ยครับพ.ศ. 2521 นะครับชนิดราคา 1 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับน้ำหนัก 7 กรัมนะครับจำนวนการผลิต 5 ล้านเหรียญนะครับ ราคาซื้อขายก็อ้างอิงตามหนังสือกษาปณ์นะครับมีอยู่นะครับ ราคาซื้อขายนั้นอยู่ที่ 70-80 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ ที่ระลึกการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 8 นั่นเองนะครับเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าสะสมนะครับและก็มีราคาอยู่เช่นกันนะครับเป็นเหรียญยุคเก่าๆรุ่นเก่าๆนะครับของพ่อหลวงรัชกาล ที่ 9 เป็นเหรียญที่ระลึกงานเอเชียนเกมนะครับก็ได้นำมาฝากไว้นะครับเผื่อใครมีเก็บสะสมนะครับก็จะได้รู้นะครับที่ไปที่มามีจำนวนการผลิตมีขนาด มีราคาบอกนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับทุกวันนี้ก็สามารถซื้อขายกันได้ทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือทาง Facebook หรือทางTikTok ก็มีการซื้อขายกันนะครับ ก็เลยนำมาฝากไว้ 2 เหรียญนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะได้นำอีกหลายๆเหรียญอีกหลายๆชนิดราคานะครับมาฝากอีกเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกหรือเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนครับก็จะนำมาฝากเรื่อยๆนะครับเป็นเหรียญเก่าเหรียญใหม่ก็จะนำมาฝากนะฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
ผิดพลาดผิดตกประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม